อ
งูเหลือมกินหมดนะ
งูเหลือมกินเหรอ แล้วนี่ตัวเองเอาไปให้ตรงไหนเนี่ย เนี่ยอาหารเม็ดเนี่ยไปให้ตรงไหน เออ ลูกหมากี่ตัวนำ
ใหญ่หายไปแล้ว
เนี่ยตรงวีนตัวเองทำหมันยัง ตัวเมียตัวผู้ ไม่เป็นไรเป็นสัตว์แล้วเหรอทับไปยัง ทับไปยัง ทับนานยังทับนานยัง ทับนานยัง โอ้ถ้าเดือนไม่ได้นะ พอป่ะ
หลายคนแก่ละเดือน
เออถ้าสองอาทิตย์ได้
ไม่ตรงหัวโค้งเนี่ย
อ๋อไอ้สองตัวป่ะ
ออกลูกแล้วนะ
ตัวไหนวะ
ออกลูกในป่า
ตัวไหนอ่ะ
ไอ้ตัวที่ว่าจับ จับไม่ได้สักทีนึงมันยังไม่จับอ่ะ ตัวเล็กๆสีสีนวลๆอ่ะ
เอ๊ะ
ตอนนี้เป็นหมาม้าแล้วนะ
เหรอ
เออ
เขาจะเห็นไหม
ไม่เห็นละ
ไม่เห็นตายไปแล้วมั้ง ตายไม่อยู่แล้วเหรอตายไปแล้วเหรอตาย แล้วก็อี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 ด่างนมยานะที่มันอยู่แถวเนี้ย
ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมเจงให้มันกินนะ
ตัวนี้ก็ขี้กลัวขี้กลัว
เออที่กลัวใช่เดี๋ยวได้ตัววิ่งมาเนี่ยมามามา
เดี๋ยวแล้วพวกฉลาดกัน
ถ้าจะไหน
ให้ตัวนั้นตัว
ไอตัวนี้อ่ะ
ไม่ตัวที่ว่า
เดี๋ยวกูเก่งกะบอกว่า
ไม่ตัวที่ว่าเนี่ย
เออไอตัวนี้ล่ะตักโยนให้มันหน่อยมันจะไอ้นี่ตัวนี้ทำหมันยังเนี่ยไอตัวนี้ของข้างนอกอะนะ โม่โม่โม่เดี๋ยวนี้มันจำเสียงพี่ไม่ได้ละเพราะพี่ไม่ได้มาเลี้ยง
ที่ว่าขาวๆมันมียา
เฮ้ยถ้ายามาให้เลยเอายาอะไร อ่าได้ได้ได้
ไม่พูดอย่างนี้หวัดเสียว อันนี้รู้ว่ายาอะไร
อยากขี้เหลืองไม่รู้
เอายาบ้า
ยาบ้าแล้วอย่างเราไม่ขายแล้วยาบ้า
เอายาอะไรไม่ตรงนี้มีหลายตัว
ป่ะ เหรอแล้วมันไงตัวไหนฆ่าไปต้องสบายเลยสิวะ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวสลาดเนี่ย
เหรอโอ้ยเยอะไปเนี่ยตัวเดียว
จำ จำแม่น ไม่มีมีอยู่สามสี่ตัวครับ
อ่าเนี่ย
นี่ตัวนี้ที่ว่าไม่กลัวคน
เออเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะตั้งแต่คลอดมามันพ่อแม่ตายหมดไปแล้ว
สลาสลา ตามไอ้อะไรก็โคตรเป็นตัว
เออไอ้ยังไงแล้วลูกมามามาจำไม่ได้ไหมไม่แน่ตาแหลมาเร็วมา
เดี๋ยว
ไอ้ดำเฮ้ยไอ้ดำตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ชนีชุดตัวกันตัวผู้
เหรอเออทำไมมันเฮ้ยตัวเองยัดอะไรหัวใจไอ้ยาให้มันกินหน่อยตา
นี่ผมมีให้อยู่
อืม
เออนี่นี่ตัวนี้เนี่ยเป็นมาม่าแล้วเนี่ย
ไหน
นี่ไง
เอ๊ะอ๋อไอ้ตัว
เป็นมาม่า ยังก็มันไม่ยังไม่จับกระดิกกระแดกกระดิกกระแดกกระดิกกระแดก
จับได้แล้วหม้อหม้อหม้อมาหาแม่ลูกมามามาหาแม่มาเออเดี๋ยวเราไม่ให้จับลูกเนี่ยให้จับแล้วสัก
กระดิกกระแดกกระดิกกระดิก กระดิกกระแดกเนี่ยมัน
ใช่ใช่ เดี๋ยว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 
มัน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 
น้องมันกินพิเศษนะเอาข้าวไปกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเอออ่ะ อ่ะไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ให้กินข้าวสักก็ตักใส่ให้มันหน่อยสิอ่ะ มันจะได้ไม่แย่งไง
มันจะไม่พอไง
เอานิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้ลูกหมา
เออนิดเดียวให้มันมันจะได้ไม่แย่งอ่ะให้ตัวนั้นไอ้ด่าง
นั่นมาม่า
ไอ้ไอ้นี่ก็ให้กินไอ้ตัวแม่
กินสั่งกินสั่งกินกินกิน
เอออะไร นี่ได้ที่อยู่
ที่ตื่น ที่ตกใจ
อ๋อนี่มีงานประจำปีอ่ะเฮ้ยไปไหนลูก
ไม่ใช่ของเยี่ยบ้าน ของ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 เข้า
เหรอ
เข้าเนื้อที่
อ๋อ
เข้าเนื้อที่
เนี่ยไอ้นี่ไอ้ไอ้เนี่ยไม่น่าเลยนะโถลูกไม่ยอมให้จับ
ที่แปด เออเดี๋ยวนี้เป็นหมาม่าแล้วนะเนี่ยดูนมมาเลย
โอ้ใช่
แล้วหายไปตั้งสามวันน่ะ
เดี๋ยวเองประมาณอีกเดือนนึงนะสักจ้องจ้องไว้นะเดี๋ยวพี่มาจับเองพี่จับมันได้
ไปกินออกไป
มันดีใจเจอฉันนานๆเจอทีเออลูกมันทอดทอดในป่าหาหมากูหายหมดเลยเขามีงาน
มาดูนม เออ หายไปตัวหนึ่งเขา
หายหาแล้วคนมันเยอะไงมันตื่นเที่ยวงานไปเลยไปตรงเมงก่อนนะสักสักไปเยอะที่ไหนก่อน